คุณผู้ชมครับที่สุดแล้วนายออ่างมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับนายออ่างก็คือคนที่ก่อนหน้านี้คุณน็อตกองสลากพลัสเคยกล่าวอ้าง
ค่ะ
บอกว่าให้เอาลอตเตอรี่ไป10,000 กว่าใบไงแล้วก็เอาไปขึ้นเงินพอขึ้นเงินได้เงินมา50 กว่าล้านก็โอนเข้าบัญชีนายออ่างแล้วนายออ่างก็โอนต่อมาให้น็อตเป็นเงินที่บริสุทธิ์ยุติธรรมมาก
ที่ DSI สงสัยเส้นเงินน่ะเป็นเรื่องธุรกิจ
ว่าจะเป็นการฟอกเงินอะไรเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องธุรกิจล้วนๆวันนี้ออ่างมาครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานายออ่างวันนี้รู้ชื่อแล้วครับนายออสเขาบอกเองเขาชื่อออส
ค่ะ
มาพร้อมกับทนายความนะฮะ การมาวันนี้คือการมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนศูนย์คดียาเสพติดกรมสอบสวนคดีพิเศษ หลังจากที่มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับของ DSI ก็พบว่านายออ่างหรือนายออสเป็นคนที่คุณน็อตเนี่ยอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ถ้าจะให้ลงรายละเอียดให้ชัดๆก็คือคุณน็อตเขาบอกว่า เอาสลากลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลของลูกค้า10,000 กว่าใบรู้จักกับนายออ่างเนี่ยวันเดียวแต่ไว้ใจ
อืม
รู้จักกันวันเดียวแต่ไว้ใจเดี๋ยวทำธุรกิจร่วมกันก็เลยต้องการตรวจสอบก็คือเอาเงิน เอาสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล ให้นายออ่าง เอาไปขึ้นเงินที่กองสลาก พอไปขึ้นเงินเนี่ยมันจะออกมา50กว่าล้านเป็นเช็ค2ใบใบหนึ่ง42ล้านบาทใบที่2 11ล้านบาทก็จะรวมเป็น53ล้านบาท คุณน็อตเนี่ยบอกว่า พอเงินมันออกมาเนี่ย มันออกมาเป็นเช็ค
ค่ะ
นายออ่างเนี่ยก็เอาเช็คเป็นขึ้นเงินการที่นายออ่างเอาเช็คไปขึ้นเงินเงินมันก็เลยเข้าบัญชีออ่างก่อน หลังจากนั้นออ่างก็โอนเงินออกจากบัญชีออ่างมาเข้าบัญชีคุณน็อตก็รวมยอดตรงกันเป๊ะๆ53ล้านบาท
เหตุผลก็เพราะว่าออ่างเขาว่าอยากมาร่วมลงทุนเขาเลยอยากศึกษาขั้นตอนว่ากองสลากพลัสทำงานกันยังไง
แต่พอหลังจากที่โอนเงินกันไปเรียบร้อยแล้ว คุยกันไปคุยกันมารู้สึกเขาไม่น่าไว้วางใจ ก็เลยเลิกติดต่อเขาไป นี่คือสิ่งที่คุณน็อตบอกก่อนหน้านี้ วันนี้ออ่างมา เขาชื่อออสอย่างที่บอก พนักงานสอบปากคำแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ ออสปฏิเสธนะครับและขอยื่นพยานหลักฐานและเอกสารเพิ่มเติมภายหลัง ต่อมาทำเรื่องขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวน รองอธิบดี DSI อนุญาตให้ประกันตัวในวงเงิน 500,000 บาทเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็คือหลังจากที่เขาได้รับการประกันตัว คุณออสก็ออกมาพร้อมกับทนายความเดินทางกลับทันที แต่พูดกับนักข่าวสั้นๆไม่รู้จักน็อตกองสลากพลัส
ไม่ได้มาคดีคุณน็อต
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
รายชื่อใดในเส้น39เส้นไหมคะว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาหรืออย่างนี้ไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
ยืนยันว่าไม่มีนะคะ หลังจากนี้ทางคุณน็อตจะมีการชี้แจงใดๆเพิ่มเติมด้วยไหมคะทนาย
ก็ต้องรอดูทางDSI
อันนี้ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมฮะขออภัยแทนทีมงานเมื่อสักครู่คือเสียงทนายความนี่ออส
คนเสื้อขาวค่ะ
เรามีเสียงช่วงนี้ใช่ไหม ลองฟังเสียงออสดูหน่อยที่บอกไม่รู้จักน็อต
ใช่ครับไม่
ขอโทษนะคะใช่คุณหมอทางการไหมคะ
ใครครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่
อันนี้มาในกรณีใดคะ พยานในคดีคุณน็อตเหรอคะ
คนละเรื่องครับไม่
อันนี้พี่ขอโทษนะคะพี่ชื่ออะไรอะคะ ไม่ได้มาคดีคุณน็อต
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวครับ แล้วต่อมาก็พูดคำว่าไม่รู้จักครับ เพราะนักข่าวถามว่าแล้วคุณน็อตล่ะคะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณน็อตยังไงไม่รู้จักครับอ้าวกลายเป็นงั้นไป ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นและได้ยินเสียงไปเมื่อสักครู่นั่นคือทนายความส่วนตัวของคุณน็อตนะฮะคุณศุภชัยทิพย์สิทธิ์ วันนี้เนี่ยทนายความเอาหลักฐานเส้นทางการเงินของคุณน็อต39เส้นทาง ไปให้พนักงานสอบสวนศูนย์คดียาเสพติดกรมสอบสวนคดีพิเศษ คืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะไอ้เส้นทางการเงินที่มีการระบุออกมาก่อนหน้านี้โดย DSI ว่ามีการฟอกเงินเนี่ย คือมัน 1,090 ล้านบาท
ค่ะ
หนึ่งในนั้นมันจะเป็น53ล้านซึ่งก็เกี่ยวข้องกับออ่างคือที่เห็นเมื่อสักครู่ วันนี้ทนายความเอามาบอกเอามาหมดเลยนะ ทั้ง39เส้น 1,090 ล้านบาทเพื่อมายืนยันว่า ธุรกิจที่ทำทุกอย่าง ถูกกฎหมายไม่มีอะไรผิดกฎหมายทั้งนั้น
จะมีความกังวลในรายชื่อใดในเส้น39เส้นไหมคะว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาหรืออย่างนี้ไหมคะ
ไม่มี ไม่มีเลยครับ
ยืนยันว่าไม่มีนะคะ หลังจากนี้ทางคุณน็อตจะมีการชี้แจงใดๆเพิ่มเติมด้วยไหมคะทนาย
ก็ต้องรอดูทางDSI
อย่างวันนี้คุณน็อตฝากอะไรมาเป็นพิเศษไหมคะ
กลับมาแล้วครับ คุณน็อตกลับมาแล้ว
ดื่มไหมคะ
39เนี่ยเป็นเงินพันกว่าล้านเนี่ยสามารถชี้แจงเจ้าหน้าที่ได้หมด
เป็นเงินที่เอามาลงทุนในการทำสลากออนไลน์ของกองสลากพลัสไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นเงินที่เอามาจากไหน
เงินเข้าออกบัญชีตัวเองเลยนะครับแต่ว่ามันก้อนใหญ่ก็เลยมีให้ชี้แจงนะครับ
ยืนยันว่าเป็นเงินที่ทำมาจากธุรกิจที่ถูกกฎหมาย
ถูกต้องครับชอบโดยกฎหมายครับครับขอบคุณครับ
คือถ้าฟังแบบนี้39เส้นทางการเงินเนี่ยมีจริงแล้วนะฮะคือ 1,090 ล้านบาทเนี่ยมีจริงและทนายก็พูดในทำนองว่ามันมีการเข้าออกบัญชีคุณน็อตจริงแต่เนื่องจากมันเป็นเงินก้อนใหญ่วันนี้จึงรวบรวมหลักฐานทุกอย่างที่เป็นเส้นทางการเงิน เอามาให้ DSI ดู รองโฆษก DSI นะครับคุณพิทยาพรชูรัตน์ก็บอกว่าเอาน็อตส่งทนายความมาจริง ก็อย่างที่บอกมันจะแยกออกเป็น2ส่วนหลักๆส่วนของคดีแรกเนี่ยคือเส้นทางการเงิน53ล้านบาท ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ออ่างก็เข้ามาแล้วออ่างก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฟอกเงินไปแล้ว DSI เนี่ยเตรียมจะสรุปสำนวนการสอบสวนทั้ง2คดีเพราะอีกคดีหนึ่งมันจะใหญ่กว่าเพราะมันมีอย่างน้อย7บัญชีที่จะรวมกันแล้วเป็นเงินมากกว่าพันล้านบาทไอ้คดีนั้นเนี่ยคดีที่2เนี่ย ตอนนี้มีคนเข้าให้ข้อมูลแล้ว4คน DSI ขออนุมัติศาลออกหมายจับทั้ง3คนนี้แล้วจับมาได้แล้ว1อีก2อยู่ระหว่างหลบหนีครับ มีเสียงไหมฮะอ่ะไม่มีเสียงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอความคืบหน้านะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นด้วยประการราชนี้แหละฮะนี่คือเส้นทางการเงินของน็อต
ค่ะแล้ว